บิ๊กป้อมอยู่ยาวบิ๊กป้อมอยู่ยาวนะฮะโอ้โหแกไปลงพื้นที่นะบิ๊กป้อมช่วงนี้ ขยันลงจริงๆเลย นะครับแม่แย่ <laughs> บิ๊กป้อมอยู่ยาวบิ๊กป้อมอยู่ยาวนะฮะโอ้โหแกไปลงพื้นที่นะบิ๊กป้อมช่วงนี้ ขยันลงจริงๆเลย นะครับแม่แย่งซีน เนี่ยแย่งซีนลุงตู่นะเนี่ย นะครับโอ้โหช่วงนี้รู้การรู้งาน รู้ทุกสิ่งทุกอย่างไปช่วงนี้รู้หมดแหละรู้หมดแหละอะไรไม่รู้ไม่มีไม่รู้หรอกรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> หัวหน้าพลังประชารัฐ นะครับ แกไปอยู่ไหนมานะ เลือกตั้งคราวที่แล้วแกไปอยู่ไหนมาทำไมถึงมาฟิตจัดฟอร์มจัดช่วงนี้ นะครับไอ้พลังประชารัฐเนี่ยมัน ทำไม นะโดนบิ๊กป้อมเทคโอเวอร์หรืออะไรยังไง นะครับก็ตั้งแต่ไอ้อะไรนะสี่กุมาร ตั้งพรรค พลังประชารัฐมาตอนนั้นบิ๊กป้อมก็ยังไม่เห็นจะออกมา เต็มตัวอะไรขนาดนี้นะครับแต่หลังจากไอ้สามกุมาร นะโดนขับไล่ออกโดนเทคโอเวอร์โดยกลุ่มของเนี่ยแหละ บิ๊กป้อมแล้วก็ธรรมนัส นะครับก็กลายเป็นว่าช่วงนี้เนี่ย โอ้โหฟอร์มจัดจริงๆ นะก็เห็นมีข่าวบอกว่าบิ๊กแป๊ะเนี่ยนะครับแกจะมาร่วมกับบิ๊กป้อมด้วย โอ้ตอนนี้เป็นสี่ปอแล้ว นะฮะ แต่ธรรมนัสนี่น่า จะขุดไม่ขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่แพ้ราบคาบนะฮะ เป็นสสสอบตกแพ้ราบคาบไปแล้ว นะครับ ตอนนี้ธรรมนัสก็เฟดตัวออก นะ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับตรงที่แบบว่าเอ๊ะทำไมลุงตู่เอ๊ะทำไมบิ๊กป้อมอยู่ยาวอยู่ยาว มันจะรอดไหมเนี่ย นะ หรือว่าบิ๊กป้อมแกจะอยากเป็นนายกจริงๆตอนแรกแอดมินก็ไม่เชื่อหรอก นะครับไอ้ข่าวลือที่บอกว่าบิ๊กป้อมแกจะมานั่งนายกเอง นะ ไอ้เราก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าช่วงนั้นบิ๊กป้อมเนี่ยถามอะไรแกก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เดินก็ยังไม่ไหว แต่พอมาตอนนี้ปุ๊บโอ้โหใส่กางเกงยีน เดินชกแจ๊กจกแจ๊กเดินแบบสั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 บ แถมยังมีชาวบ้านมาต้อนรับอีกบอกตะโกนลุงป้อมอยู่ยาวลุงป้อมอยู่ยาว <laughs> หรือว่าลุงตู่จะไม่ได้ไปต่อ นะครับโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยถ้า เอาจริงๆนะถ้าลุงป้อมมาเป็นนายกนะถ้าสมัคร แล้วก็ประกาศตัวจะเป็นนายกแอดมินว่าแพ้ราบคาบเอาจริงๆนะครับ เพราะคนเนี่ยนะฮะเขาชอบลุงตู่เขาไม่ชอบลุงป้อม นะ ที่รัฐบาลอยู่ได้ทุกวันนี้แอดมินว่าเป็นเพราะลุงตู่แหละ นะครับบิ๊กป้อมเนี่ยเหมาะจะอยู่เบื้องหลังมากกว่า นะจริงๆไม่ควรนะฮะ อย่าคิดนะครับอย่าคิดที่จะเป็นนายกนะฮะแอดมินเตือนไว้ก่อนเลยนะ รับรองแพ้แน่นอนนะครับ นะขนาดลุงตู่เนี่ยนะครับยังล่อแร่เลย นะล่อแร่กับอุ้งอิงเนี่ย นะครับขนาดโพลต่างๆเนี่ย ยังลุงตู่ยังแพ้อุ้งอิงเลยภาษาอะไรกับบิ๊กป้อมถ้าจะมาเป็นนายก ใช่ไหม ฉะนั้นอย่ามานะครับอย่ามา <laughs> เนี่ย พลังประชารัฐอะนะครับ จะมาชูบิ๊กป้อมหรือเปล่าแล้วให้พรรครวมไทยสร้างชาติ <coughs> ของแลมโบ้เนี่ยนะไปชูลุงตู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะ มันจะหงำกันเองมันจะตัดคะแนนกันเองนะ เดี๋ยวมันจะไปไม่รอดสักรายนึงนะ นะครับสมมุติถ้าลุงตู่ผ่านรอดวันที่30เนี่ยนะฮะ แล้วจะได้เป็นนายกเนี่ย นะฉะนั้นเนี่ยนะครับแอดมินว่า อย่าคิดที่จะลงนายกเด็ดขาดนะครับลุงป้อมฮะอันนี้เสียวๆจริงๆเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ